สวัสดีครับ FC ช่องทีใครทีมันชาแนลครับ วันนี้เรามาพบกันในตอนเช้าของวันที่ 17 เดือนตุลาคม 2567 ครับ ในช่วงนี้ก็เช้าวันนี้นะครับ อากาศเย็นสบายครับ แดดก็ไม่แรง นะก็มีลม นะพัดมาเย็นๆนะครับ หลังจากเมื่อคืนเนี่ยมีฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะมีอิทธิพลทางมรสุมอะไรสักลูกหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็ทำให้อากาศมัน นะคลายร้อนไปได้นะมันก็จะนำมาซึ่งความสุขนะ เพราะว่าสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์นะครับ คนเราเนี่ย นะถ้ามันร้อนเกินมันก็อยู่ลำบากนะ <laughs> ไม่ค่อยสบาย ถ้ามันหนาวเกินนะก็อยู่ไม่ได้ นะอากาศวันนี้พอดีครับแบบว่าพอดีมากเลยนะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ วันที่จะออกพรรษาเนาะ วันออกพรรษานะครับ ออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะโดยเฉพาะคนอีสานนะครับ จะมีประเพณีออกพรรษานี่ก็จะ เข้าสู่เทศกาลบุญกฐิน นะเป็นบุญกฐินเนี่ย บุญกฐินก็จะมีเวลาอยู่นะครับ 28 วัน หลังจากออกพรรษาเนี่ยนับไป 28 วัน ถ้าทำบุญในช่วงนี้นะครับ อุทิศส่วนกุศล นะให้บรรพบุรุษนะผู้ล่วงลับไปนะครับ ในช่วง นะ28 วันหลังจากออกพรรษานะครับ คือหลังจากนับเลยไปเลยนะครับ วัน แรม1ค่ำนะ แรม1ค่ำนะครับแรม1ค่ำเดือน 12นะโอ้ยแรม1ค่ำเดือน 11 <laughs> เพราะว่า มันก็จะเริ่มออกพรรษาใช่ไหมนะนับไป 28 วัน ก็จะหมดฤดูกาลนะครับ การนะทอดกฐิน ถ้าเหลือจากนั้นไปเนี่ย ถ้าการทำบุญนะ การทำบุญก็จะเป็นการทำบุญ นะการทำบุญธรรมดานะครับ เป็นทำบุญธรรมดา ไม่ใช่ช่วงบุญกฐิน นะอันนี้ซึ่งคนอีสานนะครับ ซึ่งนับถือพุทธศาสนาพุทธเนี่ยก็จะนะ ทำบุญในช่วงนี้แหละครับ ฉะนั้นงานหนาแน่นมากนะภาษีสังคม นะภาษีสังคมนะเขาเรียกว่านะ เวลาคุณทำเราก็ไปช่วย เวลาเราทำเขาก็มาช่วยเนี่ย นะคล้ายๆว่าแชร์บุญนะ <laughs> ดูแล้วมันคล้ายๆแชร์บุญเหมือนกันนะ นะการทำบุญร่วมกับญาติร่วมกับเพื่อนนะเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ย เขาก็จะแจกซองแจกบุญกัน นะพวกเราก็ทำบุญกันนะครับ ตามกำลัง นะสมทบกันมีหมอนมี นะข้าวสารนะครับเขาก็จะไปมีดอกไม้ธูปเทียนข้าวสารไปแล้วก็นะมีเงินสมทบกันไปเป็นการทำบุญบุญกฐินนะ นะมีญาติพี่น้องอยู่ต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องไปละนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นะบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหรือญาตินะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง ทำกองบุญธรรมดามันไม่เหมือนบุญมหากฐินบุญกฐินว่างั้นนะครับ มันเป็นความเชื่อ นะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ก็ <laughs> ภาษีสังคมก็เยอะ นะตัวผมเองเนี่ยถ้า เฉพาะตัวแอดมินเองนะครับ ในช่วงนี้ก็หนัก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 นะครับ เริ่มตั้งแต่ วันพรุ่งนี้นะครับ เป็นต้นไป นะ ก็ซองนับขณะนี้ก็ <laughs> เกือบ10ซองนะ <laughs> ขนาดใกล้ๆนะ <laughs> ไกลสุดนะครับ ไกลสุดก็ที่อยู่ที่ขอนแก่นนะ วันที่28เนี่ยก็ต้องไปขอนแก่นนี่เลยนะครับ ก็ นั่นก็เป็นช่วงบุญนะครับ เราก็ร่วมกันนะครับ นี่ก็แจ้งให้ทราบ ในช่วงนี้นะครับ พวกเราก็ถ้าไม่พูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเคลื่อนไหว ข่าวคราว เรื่องดีๆนะครับ เรื่องดีๆก็แล้วกัน ข่าวดีที่สุดนะครับข่าวดีที่สุดที่จะ ทำให้มันมีส่วน กระเพื่อมนะครับกระเพื่อมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยอ่ะ นะก็คือข่าวดีนะครับที่ คณะกรรมการกนง.นะ กำหนดนโยบายเรื่องการเงินนะการคลังนะ ของประเทศนะครับ ของธนาคารแห่งชาตินะ ได้มีมติเมื่อวานเป็นข่าวดีครับ เป็นข่าวดี นะมีมติลดดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยลงมา 0.25 0.25% นะครับ ก็ทำให้ มีกระแสตอบรับของ <coughs> นักธุรกิจ โอ้โห เป็นที่ฮือฮามากครับ นะตลาดหุ้นนี่พุ่งขึ้นไปเหมือนกับนะปีนหน้าผาขึ้นไปกระโดดจาก ก้นเหวเนี่ยนะโอ้โห ขึ้นทะลุเลย นะดูกราฟนี่เมื่อวานตลาดหุ้นคึกคักมาก นะด้วยมติเท่าไหร่รู้ไหมครับนะ5-2มีอยู่2คนที่ไม่ยอม <coughs> ไม่เห็นด้วยในการที่ลด ปรากฏว่า <coughs> มี5ท่านนะครับ เปลี่ยน นะมองเห็นว่าความจำเป็นก็เลยเปลี่ยนนะก็เลยลงมติให้ลดดอกเบี้ย นะซึ่งเมื่อประชุมคราวที่แล้วนะครับนะ6-1นะ6คนไม่ยอมครับ นะ1คนยอม แต่คราวนี้นะครับ5-2ครับ <laughs> กลับกัน <laughs> 5คนยอม2คนไม่ยอมครับ นะนี่ก็เป็นข่าวดีก็ถือว่า คณะกรรมการ ที่กำกับ นะครับกำกับอยู่ได้ คณะกรรมการธนาคารกลางแห่งประเทศไทยอ่ะพูดง่ายๆนะก็ทำให้เป็นข่าวดีนะครับ ตรงนี้มันจะมีผลอะไรครับ มีผลทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจการส่งออกของเรานะครับ ค่าเงินบาทก็ลดลงมา เมื่อวานเนี่ยลดลงมา 3% 4% นะ <coughs> ทำให้การส่งออกนะครับ นักธุรกิจที่ส่งออก ก็จะ ลดการขาดทุนลงเยอะ นะที่เคยแลกดอลลาร์ได้ 32 บาท 31 บาทนะต่อหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับ มันก็จะแลกได้ขึ้นมา 34 35 บาท ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดี นะตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ก็คนที่ ทำธุรกิจ Import นะครับนะการนำเข้าก็จะเพิ่มเงินนิดหน่อย แต่ว่า <coughs> มันจะทำให้ นะ GDP นะครับนะมวลรวม นะของประเทศเราเนี่ยมันดีขึ้น นะอันนี้ก็ฟังจากข่าวของนักเศรษฐศาสตร์เขาได้คุยกัน ก็เป็นข่าวดีครับเรื่องดี ในเรื่องดีนะครับ ซึ่ง ทางคณะรัฐบาลนะครับ ก็พยายามนะครับกระทรวงการคลังที่พยายามต่อรอง พยายามเจรจาให้ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยลดดอกเบี้ยเชิงนโยบาย แต่เขาก็ไม่ยอม ในที่สุดนะครับ ถึงเมื่อวานนี้ก็ คณะกรรมการก็ยอม ก็เป็นเรื่องดีครับนะพบกันครึ่งทาง นะอเมริกาเนี่ยเขาลดมาตั้งเนี่ยจะลดรอบที่2เลยครับ จาก50ก็ .50 ก็จะลดเพิ่มมาอีกแล้วนะ.25 อีกนะ ก็เป็นเรื่องที่ อนาคตเราก็สดใสขึ้น นะนโยบายขับเคลื่อนของ ทางคณะรัฐมนตรีชุดนี้คณะรัฐบาลชุดนี้นะครับกำลังเพ่งไปที่ ความเป็นอยู่ของประชาชน นะมีโครงการดีๆออกมามากมายนะครับ พวกเราก็มองเห็นอนาคตว่า นะอนาคตของพวกเรานะครับ น่าจะสดใสยิ่งขึ้น นะที่พวกเราเคยเป็น ว่าที่ นะเสือตัวที่4เสือตัวที่5ของเอเชียเนี่ย แล้วมันหล่นลงไปเสือตัวที่20 <laughs> แมว <laughs> ก็คงจะมีโอกาสถ้าหากว่าการเมืองเรานิ่ง นะมีแนวโน้มว่าการเมืองของเราก็จะเริ่มนิ่งขึ้น นะหลังจากสลายขั้วนะฮะจับขั้วมานะขั้วสีต่างๆนะครับ ก็มาผสมกลมกลืนไปเป็นสีธงชาติเนี่ยก็ดีขึ้น <coughs> ดีขึ้น แต่เราก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับ ประเทศมาเลเซีย เขาก็จะขยับเปลี่ยน นะฐานะจากประเทศที่อยู่ในระหว่างที่กำลังพัฒนารายได้ ปานกลางที่เข้าสูงเนี่ยเหมือนกับประเทศไทยอยู่ในรายเดียวกันนะเมื่อก่อนเนี่ย นะ ประเทศไทยเราเองเนี่ยอยู่ในประเทศที่รายได้ระดับปานกลางที่จะขึ้นสู่สูงเนี่ยมาตั้ง 13-14 ปีเลยนะ แต่เราไปไม่ได้เราเปลี่ยนฐานะไม่ได้มาเลเซียจะไปแล้วครับอย่างช้าก็น่าจะเป็นปีหน้าเขาบอกนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นประเทศที่มีรายได้สูงประชาชนมีรายได้สูง พูดง่ายๆว่าเป็นประเทศที่พัฒนา ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนอกจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาประเทศพัฒนาไปตั้งนานแล้ว นะต่อไปก็จะเป็นมาเลเซียซึ่งจริงๆแล้วคิวจริงๆเนี่ยคือคิวประเทศไทย แต่ประเทศไทยในมัวอะไรครับมัวติดอยู่ที่กับดักของการเมือง นะมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ยอมให้ ประเทศเราเนี่ยเดินต่อไปได้พยายามขัดขวางทวงความเจริญเนี่ยคนกลุ่มนี้นะครับ นะประชาชนคนไทยนะครับต้อง ดูดีๆว่าคนที่จะพยายามสร้างความวุ่นวายให้เกิด ในประเทศเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่หวังดีครับต่อประเทศชาติ ไม่หวังดีต่อประชาชนเกรงว่าประชาชนจะมีความสุขครับก็จะสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในการเมือง เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าการเมืองนิ่งเมื่อไหร่ประชาชนมีความสุขเขาก็จะหมด ความสำคัญ เขาจึงพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ที่ประชาชนเนี่ยต้องเป็นคนที่ เขาสามารถที่จะจับหัวหมุนได้ ต้องไม่ให้ประชาชนเนี่ยมีความอยู่ดีกินดีเขาจะได้มีอำนาจในการปกครอง คนกลุ่มนี้ครับเดี๋ยวนี้ประชาชนคนไทยเริ่มลืมตาอ้าปากเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มตาสว่าง สังเกตดูไหมว่าตลอดเวลาเนี่ยทางคณะรัฐบาลรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเขาพยายามที่จะพัฒนาประเทศแต่ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เขาส่งมาเนี่ยจะเป็นพวกนักร้อง ร้องสารพัดร้องเลยครับ ให้รู้เลยครับว่าคนกลุ่มนี้แหละครับคือคนบ่อนทำลายชาติ ที่เขาพยายามที่จะสร้างข้อกล่าวหาต่างๆเซาะกร่อนบ่อนทำลายนะตัวมันเองอ่ะตัวพวกนี้แหละครับเป็นตัวเซาะกร่อนบ่อนทำลายชาติตัวจริงครับ น่าทวงความเจริญของชาติบ้านเมือง ฉะนั้นคนไทยนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้เด็ดขาด นะถ้ามันร้องทางกฎหมายไม่ได้มันก็จะลงถนนนะมันก็เรียกมันก็หลอกคนที่ไปร่วม นะ มันต้องการให้ประชาชนทุกข์ยากลำบากแล้วมันจะปกครองง่ายครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับประชาชนนะครับร่วมมือกัน นี่มีความรักสามัคคีรู้ทันกลโกงกลเกมของคนที่ไม่หวังดีต่อประเทศเนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะหมดทางหากินเอง คนที่จะทำให้คนกลุ่มนี้หมดไปจากแผ่นดินน่ะไม่ใช่รัฐบาลครับ นะไม่ใช่ทางรัฐบาลไม่ใช่ใครก็จะทำให้เขาหมดได้ มีเพียงประชาชนเท่านั้นครับ ที่จะทำให้คนพวกนี้หมดไปจากแผ่นดินได้ ประชาชนต้องตาสว่างครับ ต้องมีเหตุต้องมีผลต้องไม่ให้การสนับสนุนกิจกรรมอันจะถ่วงความเจริญของชาติ นะฝากไว้ครับวันนี้มาเล่นการเมืองเต็มๆเลย <laughs> ต้องอันเนี้ยมันอดไม่ได้ครับ นะเรามองเห็นแล้วก็ฝากไว้นะครับ ท่านใดที่เห็นว่าข้อคิดนี้นะครับ เป็นข้อคิดที่ดีก็กระจายต่อนะบอกต่อ ถ้าท่านใดที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็สามารถเม้นลงใน นะข้างล่างนี้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันความเห็นต่างที่สร้างสรรค์ได้เลยนะครับ นะด้วยความปรารถนาดีจากช่องทีใครทีมันชาแนล นะอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะครับนะจะได้เป็นกำลังใจไม่ข้ามโฆษณาเนาะนะพบกันใหม่ครับนะในคลิปต่อไปในวันต่อไปครับ สวัสดีครับ